นี้จะออก
คือบางทีกว่าจะได้อะไรที่สมบูรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องอดทน
ผมทำแบบนี้มาตลอดครับ คือไม่โมเมส่งทำส่งไม่ได้ทำเพื่อการรักษาต้องให้ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะหนึ่งไม่ละโมบสิ่งที่ร่ำเรียนมา
ครับ
สองไม่อวดอ้างบุคคลผู้อื่นหลงเชื่อในความงมงายของตน
ครับ
สามสิ่งไหนที่ไม่รู้ควรปรึกษาผู้ที่รู้กว่าสี่จงมีเมตตาจิตห้าอย่าใช้ร่างกายมนุษย์เป็นเครื่องทดลองยา
นี่คือสิ่งที่ลุงบุญ
ผมจดจำมาประจำใจอยู่ถ้าทุกวันนี้
แล้วก็คุณลุงก็ยังมีใบประกอบโรคศิลป์ด้วย
มีใบประกอบโรคศิลป์
รักษาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ใบอนุญาตเลขที่15820ครับ
ความจำแม่นมาก
พทว แพทย์ทางเวช
ก็นี่แหละครับเป็นเหตุให้คนแถวนี้เนี่ยก็ศรัทธาคุณลุงมากว่าอย่างที่บอกมาหลายสิบปีมากนะฮะแล้วก็ขนาดอย่างปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะมีโรงพยาบาลมาใกล้มากขึ้นมีอะไรมาใกล้มากขึ้นแต่ว่า บ้านของคุณลุงที่เปรียบเสมือนโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังมีคนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
ครับ ครับ ในผมลองตรวจดูด้วยครับ เครื่องวัดความดัน ครับถ้ามันสูงนี่ มันจะทำงานได้ดี หัวใจทำงานผิดปกติข้างหลังข้างบนไม่เท่ากันสูงกว่าให้โถดต่ำกว่าให้โถดคือตั้งแต่300 200 250 300ขึ้นไปมันจะให้โทษที ถ้าต่ำเกินขนาดนี้มาแอนตี้ช็อคซ้ายนะ
ดื่มน้ำก่อนครับ เมื่อกี้นี่คือ เห็นคุณลุงพูดกับคนไข้ ไม่คิดเงินเขาจริงๆเหรอครับเวลาเขามารักษา
ครับ ครับ
ไม่คิดเลย
ครับ
ค่ายาลุงก็ต้องปลูกต้องทำต้องอะไรแล้วทำไม ค่ารักษา
ก็ คือหายไปกินดู
ทำไมอะครับ
ก็ไม่ได้ทำไมครับคือว่าความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
นี่ เราต้องยึดหลักนี้ครับ ต้องมีเมตตาจิต
แต่ถ้าเกิดใครที่เขามีเงินอยากจะทำบุญก็ทำ
ครับ
อ๋อเมื่อสักครู่เอเห็น การใช้เวลากับคนไข้แต่ละคนคือปกติลุงบุญก็จะใช้นานอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับ
ทำไมเพราะว่าปกติอย่างเอเคยไป
คือต้องตรวจดูว่าเทพจรหัวใจเนี่ย
ครับ
จะเต้นเสมอไหม
แต่ว่าคือคุณลุงตรวจละเอียดมากนะครับคืออย่างผมเนี่ย
ครับ
เวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ด้วยความเคารพครับ ไม่เกิน5 นาที
นั่น